อ่ะอีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องราวของ ฟุตบอลในยุโรปบ้างเมื่อกี้ไล่ยาวเลยคือทูแบงคอกมันพูดแล้วมันมันอ่ะมันมัน มันบอลไทยอ่ะผมอินอ่ะนะครับก็เลยไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ บอลยุโรปนะครับคืนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรวมถึง เอ่อนิวคาสเซิลจะลงสนามซิตี้เนี่ยเขาไปเจอกับ อ่าผู้ใดวะ ลืมเลยเห็นไหมกูเจอแอร์เบไลป์ซิกเอ้ยก็ว่าอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการยิงทีมเก่าเกิดขึ้นนะครับคือยอสโกกอริโอนส่วน นิวคาสเซิลครับกลับมาเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการหลังจากห่างหายไปนานในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาจะเจอกับ สโมสร ปารีสแซ็งแฌร์แม็งเกมใหญ่สัตว์เลยครับซึ่งก็ก็ต้องบอกว่าคืนนี้ถ้าเกิดใครไหวก็ควรจะดูเนาะเมื่อคืนนี้อาจจะผิดพลาดไปแล้วจะดูแมนยูจะดูอาร์เซนอลแล้วแม่งแพ้หมดเลยก็คืนนี้แก้ตัวได้นะครับดูของคู่นี้น่าสนใจนะครับก็เริ่มที่ เอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเจอแอร์เบไลป์ซิกนะครับ มันมีตัวเลขบางอย่างที่ผมมั่วมานะครับไม่ได้หาข้อมูลมาคือมั่วนะย้ำเหมือนเดิมว่าผมมั่วนะครับมั่วมา อยู่สองอย่างคือเรื่องของ เออร์ลิงบราวน์ฮาลันคือเออร์ลิงบราวน์ฮาลันเนี่ยเวลาเจอทีมจากเยอรมันเนี่ยตั้งตั้งแต่เขาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะตั้งแต่อยู่กับดอร์ทมุนด์เลยแม่งก็ยิงระเบิดนะฮะก็คือแม่งชอบยิงอยู่แล้วนะครับทุกทีมเหล่านี้โคจรมาเจอแอร์เบไลป์ซิกที่เป็นเหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมาอยู่แล้วชอบยิงอยู่แล้วก็คงจะจัดเต็มระบบอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเกมนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งเกมที่น่าโฟกัสไปที่เออร์ลิงบราวน์ฮาลันส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมมั่วขึ้นมานะครับก็คือ เอ่อยอสโกกอริโอนการที่เขาเนี่ยโอกาสการลงสนามมันยังไม่ได้ fix หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่าเขาจะได้ลงเล่นเต็มพิกัดอะไรขนาดไหนเนี่ยมันก็เลยทำให้ มันยังไม่เป็นคำตอบที่แท้จริงอะว่าตัวเขาเนี่ยพิสูจน์ผลงานได้ดีหรือยังกับทีมก็แปลว่างานนี้นะครับอาจจะได้เห็นเขาลงเจอทีมเก่าแล้วก็มาใส่ยิงทีมเก่าก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยผมมั่วมาสองมั่วมาสอง choice นะเอาโอเคส่วนเรื่องอื่นๆก็คือความพร้อมแหละความพร้อมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็จะไม่มีเควินเดอบรอยหลักๆอยู่หนึ่งคนนะเพราะเดอบรอยเขาเจ็บเขาก็พักยาวๆเลยนะครับส่วนอื่นๆนะก็คงจะได้อยู่เห็นว่าได้ผู้เล่นบางคนกลับมาได้แบร์นาร์โดซิลวาได้จอห์นสโตนกลับมาเนี่ยกองหลังกับกองกลางก็น่าจะกลมกล่อมมากขึ้นนะครับน่าจะบุกไปเยือนแบบมันๆแหละแถมช่วงนี้ฟิลโฟเดนกำลังมาว่ะฟิลโฟเดนฮูเลียนอัลวาเรสกำลังมาเลยก็ต้องให้เขาหน่อยนะครับส่วนทางฝั่งไลป์ซิกนะครับตีโมแวร์เนอร์ไม่มีนะครับเอ่อดานิโอโมก็ไม่มีคือแบบเหมือนไม่พร้อมมั้งไม่แน่ใจเท่าดูในเท่าที่เช็คในเว็บไซต์นะครับแต่ก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาการจัดทัพเท่าไหร่ น่าจับตามองที่เบนจามินเซสโก้นะครับ ไม่แน่นะ ถ้ามึงยิงเกมนี้หรือว่ามึงโชว์ฟอร์มฉายๆเลยปีหน้าอาจจะมาทีมใหญ่ในอังกฤษก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ เพราะว่าหลายทีมจับจ้องอยู่นะครับ ในรายของเบนจามินเซสโก้ คู่นี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจ ผมยังเชื่อว่าซิตี้น่าจะเอาตัวรอดได้เหมือนเกมที่แล้วแหละนะครับ ก็คงจะ ชนะแบบวิวๆแล้วกัน เชียร์ทีมเยือนเอาแต้มออกมาจากบ้านแอร์เบไลป์ซิกได้แล้วกันนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็น เกม ของ นิวคาสเซิลนะครับ จะเล่นกับปารีสแซ็งแชร์กแมง ผมจะไม่โฟกัสที่ทีมเยือนนะครับ เพราะว่าทีมเยือนเขาก็เป็นผู้เล่นในชุดชุดเดิมที่เดาได้ เอ็มบัปเป้มั่งละโอสมานเดมเบเล่อะไรแบบนี้คือมันเดาได้อะคงจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในยุคของลุยส์เอนริเก้ แต่น่าจับตามองที่นิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเขา อุตส่าห์ดึงซานโดโตนาลี่มาจาก เอ ซี มิลานกะให้มันเล่นบอล เอ ซี แอล เต็มที่เลยไอ้ ยู ซี แอล เต็มที่เลย ไอสัตว์แม่งไม่ฟิตอีกแล้ว ทีโอเคเกมก่อนนั้นเนี้ยเจอกับ เอ ซี มิลานมึงได้ลงโอเคเข้าใจอยู่แต่คือว่า เขาตั้งใจจะเอาคุณมาเล่นเกมเนี้ยแต่เสือกไม่ได้ไม่พร้อมเล่นเกมนี้ก็เออก็แปลกดีเหมือนกันนะครับแต่ก็รับว่าน่าสนใจครับในแง่ของ การจัดทัพว่าผู้เล่นระดับเกรดที่ไม่ได้เป็นบอลยุโรปทุกคนเนี่ย ยิ่งเฉพาะตัวบนนะครับคาลัมวิลสันนะครับ มิเกลอาเมรอน แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยไม่ใช่เป็นเลเวลเล่นใน ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ผลงานไม่ขี้เหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ฉายฉายผลงานพิสูจน์ผลงานนี้ก็ได้นะ ผมว่าเกมนี้ซิตี้เอ้ยขออภัยนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเหนื่อยหน่อยในการเอาตัวรอดแต่ผมเชื่อว่าผลเสมอทำได้ แต่จะชนะทางฝั่งผู้มาเยือนไหมก็ไม่แน่เพราะว่าเห็นได้ยินว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาผู้เล่นมาไม่ครบด้วยนะเอามาไม่กี่คนน่ะเหมือนแบบมาพอดีทีมอ่ะไม่ได้มาแบบ มามาเต็มที่เท่าไหร่อ่ะเออเหมือนบางคนก็ไม่ได้มาเพรสเนลคิมเพมเป้อะไรเงี้ยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าผมเช็คข่าวไม่ผิดนะก็ประมาณเนี้ยคือแบบ มาไม่ครบอ่ะนะครับก็อาจจะ มีความแข็งแกร่งที่ลดถอยไปบ้างแต่ก็ยังเชื่อว่ายังเก่งอยู่ผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันถ้าเกิดดูไม่ไม่ง่วงก็คงดูที่นิวคาสเซิลนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งเหมือนเดิมนะครับส่องไกลสตอรี่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละในพรุ่งนี้ ลิเวอร์พูลนะครับกับฟุตบอลยูโรปาลีกเดี๋ยวมาว่ากันครับผมสวัสดีครับ